ไปเลยครับไปต่อเลยครับไปนู่นเลยครับ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห เจ็บมากไหมเอาคนก่อนเอาคนก่อน ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมครับ เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ใจเย็นพี่
โอ้โห เอาอีกแล้ว ไหวไหม
ไหวพี่
ไหวนะ ค่อยๆพี่ฝุ่น หลบก่อนหลบก่อน โอ้ เป็นอะไร ไหวอยู่เนาะ ระวังระวังกำคาดกันครับ เนี่ยเอาอีกแล้ว ก่อนไหม กำคัด
คันเกียร์เสียคันเกียร์เสีย
ดึงออกมาก่อน แจ้งนั่นเขาไว้ โอ้โอ้โอ้ย เป็นแล้วไหวไหมครับไหวไหม ไหวอยู่นะไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บ โอ้ย โอ้ โอ้โห
พี่ก่อนเฉย เฉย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  เฉยเฉยก่อนเฉยก่อน
โอ้โห โอ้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  ไอ้หนุ่ม เบาได้เบา โอ้โหกระโดดไปเป็นครบเลย แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยมองออกเลยครับต้องพกน้ำหรือไม่ก็พกน้ำมันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โหมาเร็ว เร็วแรงแซงเบียดนรก โอ้โห สุด โอ้ โหเข้าป่ามันไปแล้วพ่อหนุ่มโอ้โหสุดยอดครับ โอ้โหบังลมไล่กันมาครับโอ้โหคู่นี้สูสีเบียดเสียดสูสีครับโอ้โหไล่นะครับโอ้ มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหสุดยอดครับ โอ้โหโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหฝุ่นกุ้มเดี๋ยวนะครับจะเข้าไปช่วยอยู่แต่ โอ้ยมันมองไม่เห็นมันฝัน
ขอบคุณครับ
ครับไปไหม โอ้ยตรงเนี้ยหลายคันแล้ว ได้อยู่นะครับ
ได้อยู่ครับ
ครับครับ
ดีมันเป็นทรายไม่เจ็บ
<laughs> มันเป็นทราย
ผมเข่าบิดมาเมื่อกี้
โอ้ยก็เนี่ยดูชกคดชนกันสองคันนะ คุณนี่พูด จะมาว้าวทำไมล่ะกูยิ่งกลัวๆอยู่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม โอเคครับ มันฝานดินตรงนี้ โอ้โหสุดยอดครับเวฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วครับ โอ้ยเจ็บไหมเจ็บไหม โอ้ย เดี๋ยวเอาออกทางนี้ก่อนครับ ไปแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โหไม่เห็นเลยครับ เจ็บไหมเจ็บไหม โอ้ เดี๋ยวได้ ขยับออกมาอีกนิดนึงครับ โอ้โหแม่เจ้า โอ้ยล้มอีกแล้ว เบาเบาเบา เบาครับเบา ครับ ขอบคุณมากพี่ครับครับไม่เป็นไรครับ โอ้โหชิลมากโอ้ย โอ้ย เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมนอนก่อนครับนอนก่อน นอนก่อนครับ โอ้ย โอ้ เบาๆไอ้หนูระวังโอ้ โอ้ โอ้ ชุบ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  ไปไหม ระวังนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ครับค่อยๆไปครับ ความเร็วมันเยอะครับตรงนี้ความเร็วสูงเลยครับโอ้โหมาแล้วลงแล้วแล้วลงแล้วแล้วลงแล้วโอ้สุดยอด